เรื่องย่ออย่ายุ่งกับชายชรา มีคู่รักคู่หนึ่งที่ตกหลุมรักกันมากพวกเขาพบกันในโรงเรียนมัธยมปลายศรีรัตน์เป็นหญิงสาวที่สวยมีเสน่ห์และน่าดึงดูดใจจนผู้ชายทุกคนอยากนอนด้วยเพราะเธอมีใบหน้าที่เซ็กซี่สะโพกใหญ่หุ่นอวบอิ่มและใบหน้าหวานเธอเป็นคนอ่อนโยนแต่เป็นมิตรไม่สนใจเรื่องชนชั้นเธอชอบความสะอาดเคนแฟนหนุ่มของเธอเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาและชอบมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงครอบครัวของทั้งคู่ร่ำรวยและสุภาพความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นที่รู้กันดีของทั้งสองครอบครัวพวกเขาสามารถออกไปเที่ยวบ้านของกันและกันได้อย่างไรก็ตามครอบครัวของศรีระ ตัดโดยเฉพาะพ่อของเธอเป็นครอบครัวที่เคร่งครัดและห้ามไม่ให้ลูกสาวแต่งงานก่อนอายุมากพอที่จะรู้ว่าพวกเธอกล้าละเมิดประเพณีอย่างไรก็ตามด้วยพลังแห่งตัณหาของเคนและความรักของศรีรัตน์พวกเขามักจะนอนด้วยกันโดยไม่มีใครรู้ยกเว้นคนที่คอยเฝ้ามองและสนองตัณหาของเคนอยู่เสมอทามังเป็นคนสวนที่บ้านของสเรรัตน์และเป็นเพื่อนสนิทของพ่อของสเรรัตน์ เขาอายุหกสิบกว่าปีเป็นม่ายมานานกว่ายี่สิบปีรูปร่างผอมบางแต่แข็งแรงมากสเรรัตน์ไม่ชอบทามังมากนักเพราะเขาชอบเล่าเรื่องราวให้พ่อของเธอฟังและเป็นคนสกปรกคืนหนึ่งฝนตกหนักเคนและสเรรัตน์แอบขึ้นเตียงด้วยกันในโกดังพวกเขามีแซ็กกันโดยไม่ทันสังเกตว่าทามังกำลังมองอยู่เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นเคนได้รับโทรศัพท์และรีบออกไปปล่อยให้สเรรัตน์นอนเปลือยกายอยู่บนพื้นคนเดียวโดยไม่รู้ว่าทามังกำลังมองเธอผ่านหน้าต่างที่เขาเปิดทิ้งไว้ ที่จริงแล้วในใจเขาทามังอยากนอนกับสเรรัตน์มาตลอด เพราะเธอดูเหมือนภรรยาเก่าของเขาโดยเฉพาะสะโพกเธอยังสาวและมีรูปร่างขาวเนียนเขาจินตนาการถึงการพาเธอไปนั่งบนมังกรของเขาแล้วให้เธอหลั่งออกมาอย่างหนักหน่วงขณะที่เขาค่อยๆดูดหน้าอกของเธอนี่เป็นเพียงความฝันของทามังแต่ความฝันนี้กลับทำให้เขาคิดต่างออกไปเนื่องจากประตูห้องเก็บของไม่ได้ล็อกเขาจึงค่อยๆเปิดออกและยืนมองร่างของสเรรัตโดยไม่ให้เสรัตที่กำลังหลับสนิทรู้ชั่วขณะหนึ่งหลังจากที่เธอเผลอหลับไปเธอก็ลืมตาขึ้นและตื่นขึ้นมาเห็นสเรรัตอยู่ ในห้องเธอไม่รู้ว่าเมื่อใดเธอกรีดร้องและรีบดึงชุดคลุมตัวเธอรู้สึกละอายใจที่ปล่อยให้เสรัตเห็นร่างของเธอ จึงถามเสรัตอย่างเขินอายว่าเสรัต เธอจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเข้ามาในห้องออกไปขณะเดียวกันทามังก็ทำหน้าเคร่งขรึมมองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยแววตาแปลกๆแล้วตอบว่าฉันมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเธอนะเด็กน้อยในขณะนั้นเสรัตรู้ทันทีว่าเขาต้องรู้เรื่องที่เธอกับเคนนอนด้วยกันผ่านสายตาของเขาและสิ่งสำคัญคือเขาจะต้องบอกพ่อของเธออย่างแน่นอนซึ่งเป็นสิ่งที่เธอกลัวที่สุด เธอถามทามังว่าเกิด อะไรขึ้นรีบไปซะทามังตอบว่าเรื่องใหญ่แล้วเราต้องคุยกันในห้องของฉันหลังบ้านใหญ่สเรราตันปฏิเสธที่จะไปเพราะกลัวว่าเขาจะทำอะไรกับเธอแต่เธอต้องฝืนตัวเองไปเพราะทามังบอกว่าถ้าไม่ไปพรุ่งนี้ต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆเด็กน้อยกังวลว่าทามังจะไม่กล้าทำอะไรเธอแน่ๆเพราะเธอยังเด็กและเขาต้องการเงินมากเธอบอกให้ทามังรออยู่นอกห้องเพื่อให้เธอแต่งตัวและเดินฝ่าสายฝนไปด้วยกัน ระหว่างที่เธอเดินฝนตกหนักจนชุดของเธอเปียกโชกเผยให้เห็นเรือนร่างไร้เสื้อชั้นในเมื่อพวกเขามาถึงกระท่อมของทามังมีเตียงไม้ไผ่เพียงเตียงเดียวและสกปรกมาก เธอกำลังจะวิ่งกลับลงไปแต่ทามังจับตัวเธอไว้ได้ข่มขู่และเกลี้ยกล่อมเธอตามเงื่อนไขเธอต้องนอนกับเขาเธอเถียงและขอร้องทามังไม่ให้ทำเช่นนั้นและรอให้เธอให้เงินขณะที่เธอกำลังอ้อนวอนอย่างอ้อนวอนเธอก็รู้สึกได้ว่าน้องสาวตัวน้อยกำลังสัมผัสตัวเธอด้วยอะไรบางอย่างที่อ่อนนุ่มโอ้พระเจ้าทามังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเอาหัวซุกเข้าไปในชุดของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ สเรรัตตะโกนว่าทำอะไรนะตาแก่ไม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 ่เธอผลักหัวเขาออกไปแต่แรงของเธอมีมากเกินกว่าจะรับไหวเธอได้แต่หลั่งน้ำตารู้สึกละอายและโกรธตัวเองที่ปล่อยให้ชายชราสกปรกมีกลิ่นตัวแรงและอายุมากกว่าพ่อมาสัมผัสเรือนร่างอันงดงามของเธอและชื่อเสียงอันน่าอับอายที่แม่มอบให้เธอมาตั้งแต่เด็กปล่อยให้เขามาเล่นสนุกโดยไม่มีอะไรทำเธอทำอะไรไม่ได้นอกจากขอร้องเพราะไม่มีทางเลือกกลัวว่าจะบอกพ่อและถ้าพ่อรู้เข้าเธอจะต้องเลิกกับเคนแน่ๆทามังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งถอดชุดออกแล้วจูบหน้าอกใหญ่แน่นของเธอขาก รางครวญครางมือพิเศษของทามังก็ยื่นออกมาอย่างอ่อนโยนลูบไล้ขึ้นลงจนมีน้ำมูกไหลออกมาเพราะก่อนหน้านั้นจิมมี่เล็กๆของเธอเพิ่งถูกพี่เคนจับมันยังเปียกอยู่สเรรัตนายังคงอ้อนวอนไม่ไม่พอแล้วทามังไม่ไม่หัวใจของเธอไม่อยากจะพูดออกไปจริงๆแต่ร่างกายกลับรู้สึกได้ปากของเธออ้อนวอนให้เขาหยุดแต่เธอก็สบายใจมากและบางครั้งเธอก็พูดว่าโอ้ฉันกำลังจะตายทามังมันง่ายมากทามังง่ายมากไม่ทามังคว้าตัวเธอมาวางบนเตียงไม้ไผ่แล้วหยิบหมอนออกมาจากใต้ตัวเธอ ทำให้ท้องของเธอโตขึ้น เธอถามทามังว่าเธอต้องก่อ หาระอะไรทามังฉันขอร้องให้เธอทำขนาดนี้ก่อนที่เธอจะถามจบทามังก็รีบดึงผ้าพันคอที่พันรอบเอวของเธอออก แล้วโชว์มังกรตัวใหญ่ยาวของเขาให้เธอดูทันทีที่เธอเห็นสเรราชก็เบิกตากว้างและอุทานในใจว่าพระพุทธเจ้าโอ้พระเจ้าอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมาโอ้พระเจ้ามังกรของทามังคืออะไรมันใหญ่มากพี่เคนยังไม่ใหญ่เป็นสองเท่าเลยแม่ช่วยด้วยคราวนี้ฉันจะไม่รอดแล้ว